เบิ้ล ปทุมราชประกาศเลิกกับแครี่แฟนสาวลูกครึ่งแล้ว หลังคบหาดูใจกันมากว่า 6 ปี เหลือเพียงสถานะแค่พี่น้อง ลั่นแครี่เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมตลอดไป ถือเป็นคู่รักคนบันเทิงที่เลิกกันส่งท้ายเดือนแห่งความรักก็ว่าได้ครับสำหรับคู่ของเบิ้ล ปทุมราชนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง และแครี่แฟนสาวนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมัน ซึ่งทั้งคู่ได้พบรักกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในขณะที่เบิ้ลนั้นไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรป และได้เปิดตัวคบหาดูใจกันมาตั้งแต่กลางปี 2561 โดยเบิ้ล ปทุมราชได้ออกมาโพสต์ประกาศว่าเขาได้เลิกรากับแฟนสาวในครั้งนี้ว่า ความรักสวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นระหว่างทางหรือปลายทาง ตอนนี้ผมกับแครี่ได้ยุติสถานะการเป็นแฟน เหลือเพียงสถานะพี่น้องมิตรภาพที่สวยงาม เราตกลงจบกันด้วยดีมาสักพักหนึ่ง เพียงแต่ไม่มีโอกาสได้โพสต์ชี้แจง เพราะผมคิดว่ายังคงเป็นเรื่องของสองคนที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ แม้แต่ครอบครัวหรือคนใกล้ตัว ขอบคุณทุกความสุขทุกรอยยิ้มในตลอดที่ผ่านมา และขอโทษหากมีช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขหรือเสียใจ แครี่เป็นคนที่น่ารักสำหรับผมตลอดไป ขออภัยหากไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์ หรือสร้างข่าวจากประเด็นนี้ ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเราทั้งคู่ตลอดมา ยังหวังดีกับน้องเสมอ ซึ่งหลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไป มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจทั้งเบิ้ลและแครี่กันเยอะมากครับ โดยทุกคนบอกว่ารักทั้งคู่เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคน รวมถึงเพื่อนสนิทอย่างก้องห้วยไร่ด้วย ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าความรักสวยงามตั้งแต่เริ่มต้นเป็นต้นไป